สวัสดีค่ะทุกคน จ้ามื้อนี้หนูนาได้หน่อไม้มาจ้าทุกคน มื้อนี้เอาหน่อไม้มาแต่นาจ้าเอามาตั้งวานนี่ล่ะจ้าบ่ได้เฮ็ดจ้ามื้อนี้หนูนาจะทำหน่อไม้เสริมเด้อพี่น้องหน่อไม้หน่อใหญ่ๆงามๆเอามาแล้วเด้อกินบ่ดอกพี่น้อง จ้าเฮ็ดไว้แต่หมกเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าหนูนาบ่บ่เผาเด้อจ้าหนูนาอั่น อันหนูนาอั่นต้มเอาจ้าทุกคนหม้อต้มไว้จ้าเฮาเฮาต้มเอาก็แซ่บอยู่พี่น้องจ้าเบิ่งหน่อไม้ใหญ่เด้อเดี๋ยวหนูนาจะเฮ็ดต้มไว้เนาะพี่น้องเนาะสะออนเนาะพี่น้องหน่อไม้อยู่นา เอามาแต่เมื่อวานนี่จ้าเมื่อวานยามแลงบ่ทันได้เฮ็ด ค่ะขั้นแรกปอกเปียกแกะทุกคนปอกเปียกเด้อจ้ะเด้อปอกเปียกหน่อไม้ใหญ่ ฝนตกมาใส่ก็ขึ้นหน่อให้พี่น้องเอ้ยจั่งแม่นอยากให้ให้เราได้อยู่ได้กินหลาย ปอกเปียกเด้อก่อไฟไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก่อไฟไว้แล้วเด้อพี่น้อง จ้ะหน่อไม้ใหญ่พี่น้องหน่อไม้ใหญ่พี่น้องนี่จะแม่นสะอ่อน จ้ะเอา ปุ๋ยคอกใส่นะจ้ะน้อยๆใหญ่จ้ะทุกคนใส่ปุ๋ยคอกจ้ะหน่อได้ใหญ่ หน่อใหญ่หลายมีดก็น้อยเนาะ เอาเปียกเก็บไว้ให้งัวจ้ะทุกคนเพราะงัวชอบชอบเปียกหน่อไม้เด้อพี่น้อง หน่อใหญ่ๆค่ะ สิไปแต่หมกเด้อพี่น้อง เพราะว่าหนูนาชอบหมกหน่อไม้ แต่ว่าเฮ็ดได้หลายเมนูอยู่เด้อหน่อไม้ก็ได้ ค่ะหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง หนูนาเทหมกกับพี่น้องเนาะเทหมกเอา ชอบกินหมกหน่อไม้ หน่อใหญ่แฮง มีหลายหน่อพี่น้องแต่ว่ามาอั่น หลายหน่อก็ หลายๆโพดแล้วมาหน่อเดียวแต่หน่อเดียวก็ได้บ่น้อยๆนะพี่น้องเอ้ยหน่อเดียวก็ได้ เบิ่งแหน่ คันเราปล่อยให้ยาวจั่งซี้เราก็ หักมาง่ายเนาะพี่น้องเนาะหักมาง่ายๆ มีดอยู่ในเรือนบ่ฮึ มีดอีโต้ใหญ่ไสน้อมีดอีโต้ใหญ่เนาะ มีแต่มีดบาง จ้าหน่อ ทำหน่อไม้จะเอาไว้ทำห่อหมกมาแล้วจ้ะ เนาะหนูนา ก่อไฟแล้วจ้ะพี่น้องก่อไฟแล้วเด้อก่อไฟก็ติดแดงจ้ายวายแล้วไฟ รอแต่หม้อลงต้ม พี่น้องแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งนี่แล้วเบิ่ง สะอ่อนนำบ่พี่น้องสะอ่อนหน่อไม้ใหญ่เนาะหน่อไม้หน่อใหญ่ๆ จ้ะทำหน่อไม้แต่ เฮ็ดกินจ้ะหน่อไม้มาแต่นาจ้ะหน่อไม้บ้าน ปลูกไว้เนาะจ้ะ นี่แหละคือผลผลิตทางการเกษตรพี่น้องเราปลูกเอาไว้ จ้ะอันนี้คือผลลัพธ์ สะออนนะพี่น้อง สะออนเนาะแม่เยอะ นี่น้องใหญ่ พี่น้องเอ้ยเปียกหน่อไม้นี่ ก็บ่ได้ถิ่มนะจ้ะหน่อไม้มันบ่มีได้ถิ่มจ้าอย่างนี้พี่น้อง เอาไปให้งัวจ้ะเอาไปให้งัว เพราะว่างัวอึดหญ้าปีนี้งัวอึดหญ้าหลาย จ้าปอกหน่อไม้ต้มพี่น้องเลย หน่อใหญ่หลาย จับยากเนาะพี่น้องเนาะจับยาก จ้ะหมู่เพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ชอบเผาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหนูนาบ่เผา จ้ะหนูนาต้มเอาเลยจ้ะต้มแล้วก็จั่งเอามาขูดนะพี่น้องทำเป็นเส้นๆแล้วก็ พี่น้องก็เบิ่ง จ้ะ อันนี้ประโยชน์นะจ๊ะวัวน้อยชอบชอบจ้ะทุกคนจ้ะวัวน้อยอย่างชอบเลย พี่น้องก็เบิ่ง หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ พี่น้องสะออนบ่พี่น้อง นี่จ้าเราปลูกเอาไว้เนาะ น้ำ น้ำเป็นหน่อมาเราก็เฮ็ดกับข้าวได้พี่น้อง นะจ้า พี่น้องยังชอบเลยมัวหน่อยนี่เจ้าน้ำเพชรยังชอบเลยจ้าทุกคนเดี๋ยวจะไปเจ้าน้ำเพชร จ้า หน่อไม้เฮ็ดได้หลายเมนูนะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ก็ทำได้หลายเมนูจะทำแกงก็ได้นะจ้าหรือว่าจะทำเป็นต้มเส้มกินกับน้ำพริกหรือว่าจะมาทำเป็นห่อหมกก็ได้ค่ะหน่อไม้ มีหลายเมนูที่ทำได้พี่น้องเลยเบิ่งสะอ่อนบ่ ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว จ้ะต้มนี่เลยจ้ะพี่น้องต้มทั้งหน่อเลยจ้าหน่อไม้เอาไว้ถ้าซุปนี่ คือว่าถ้าเราต้มทั้งหน่อแล้วก็มาขูดหน่อนี่ จ้ะก็มาขูดเป็นเส้นๆได้เลย จ้ะสบายเนาะ มาจ้าเอาใส่หม้อได้เลยค่ะ จ้ะก็ตัดตรงนี้พี่น้องตัดเส้นนี้แล้วก็ใส่หม้อ อันนี้ก็มาตัดอีกตรงนี้เนาะ สรุปไปสองท่อนค่ะจ้ะทำหน่อไม้ไว้ทำห่อหมกค่ะอันนี้เอาไปให้วัว เปิดน้ำใส่พี่น้อง มีหลายรอยเลยพี่น้องแต่ว่าหนูนาบ่มาจ้ะ จ้าล้างสะอาดนะคะ จ้าล้างแล้วก็ใส่หม้อต้มเลยทุกคน ค่ะก่อไฟไปเรียบร้อยแล้ว ยกหม้อมาต้มเลยพี่น้อง ค่ะทำหน่อไม้ไปต้ม มาเลยค่ะ จะทำหน่อไม้ต้มเนาะ จ้ะพี่น้องเห็นบ่ จ้ะ ก่อไฟไว้แล้วพี่น้องเห็นบ่ จ้ะต้ม จ้ะต้มอย่างนี้เลยจ้ะพี่น้องเด้ออันนี้เราทำไว้หมกแล้วค่ะแล้วก็ต้มแบบนี้เลยขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจที่มารับชมน้ำหนูนะขอบคุณหลายนะคะเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปังๆทุกคนนะคะจ้ะคลิปนี้หนูนะกะพาพี่น้องมาปอกหน่อไม้นะจ้ะเนาะเอาหน่อไม้มาตนา เอาหน่อไม้มาตนาพาพี่น้องมาปอกหน่อไม้ต้ม ต้มจ้ะแต่ก็ชอบเมนูคือกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้อันหนูนะทำไว้เมนูหมกแล้วค่ะเนาะจะทำเป็นหมกก็เลยต้มเป็นหน่อจ้ะทุกคนขอบคุณมากๆด้วยค่ะเด้อขอให้มีความสุขความเจริญขอให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาปังๆทุกคนนะจ๊ะเด้อ จ้ะบ๊ายบาย จ้ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะจะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์หนูนาด้วยนะคะจะพาเบิ่งหน่อไม้เนี่ยนะพี่น้องเนาะหน่อไม้ใหญ่ๆจ้ะเอามาทำเมนู หลายๆเมนูเลยจ้ะทุกคนอ่าบางคนมันก็เอามาแกงเนาะจ้ะเนาะแกงเป๊ะเพิ่นว่าเนาะแต่บางคนมันก็เอามา เอามาต้มเสริมกินกับน้ำพริกกะปิจังซี่เนาะพี่น้องแต่ว่าหนูนา จะทำเป็นห่อหมกหน่อไม้ค่ะใส่หมูสามชั้นนะคะทุกคน จ้ะเดี๋ยวหนูนา ต้มสุกแล้ว จ้ะต้มสุกแล้วก็จะมาขูดเนาะจ้ะเนาะจะมาขูดเป็นเส้นๆเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูเส้นๆของหน่อไม้ที่หนูนาทำเริ่มต้นจากการปอกเปียกนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ